ประวัติหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อปานเกิดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2418 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพี่น้องร่วมกัน 7 คน บิดาชื่ออาจสุทธาวงศ์ มารดาชื่ออิ่มสุทธาวงศ์ มีอาชีพในการทำนา โยมบิดามารดาขนานนามท่านว่า ปาน เพราะท่านมีสัญลักษณ์คือปานแดงที่นิ้วก้อยมือซ้าย ตั้งแต่โคนนิ้วถึงปลายนิ้ว ครอบครัวของท่านเกิดที่หมู่ 5 ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุ 21 ปี ในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2438 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 5 ปีมะแม โดยมีหลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์จ้อยวัดบ้านแพนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์อุ่นวัดสุธาโพธเป็นอนุสาวนาจารย์ และได้รับฉายาทางธรรมว่าโสนันโท ต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุ่นเป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นจึงตัดสินใจเดินทางไปศึกษาพระปริยัติธรรมณวัดสระเกศ กรุงเทพมหานคร หลวงพ่อปานท่านมีอาจารย์มากมายเพราะท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ เมื่อใดมีอาจารย์ที่มีความรู้มาก ท่านก็จะเดินทางไปศึกษาเพิ่มเติม โดยได้เรียนอักขระเลขยันต์กับพระอาจารย์จีนวัดเจ้าเจ็ด ผู้ซึ่งมีความรู้มาก แต่ก็มีความเข้มงวดกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ทุกคนต่างมีความเกรงกลัวท่าน แต่ท่านก็มีความรู้และเต็มใจที่จะถ่ายทอดให้ลูกศิษย์เช่นกัน ต่อมาหลวงพ่อปานได้เดินทางไปเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ซึ่งเมื่อท่านพบกับหลวงพ่อเนียมในครั้งแรก ก็มองท่านเหมือนเป็นพระภิกษุธรรมดา ไม่น่ามีความรู้ แต่พอได้พบกับหลวงพ่อเนียมใหม่อีกครั้ง พบว่าท่านเป็นพระที่มีความน่านับถือ มีสง่าราศี และที่สำคัญท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จโตวัดระฆัง หลวงพ่อปานได้ศึกษาวิชาต่างๆจากหลวงพ่อเนียมอย่างหมดสิ้น นับว่าท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเนียมร่วมกับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ซึ่งหลวงพ่อโหน่งท่านเป็นอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาที่สำคัญอีกองค์หนึ่ง ได้รับการรับรองจากหลวงพ่อเนียมว่า ถ้าหากสิ้นหลวงพ่อเนียมแล้ว มีอะไรติดขัดในเรื่องวิปัสสนา ให้ไปสอบถามจากหลวงพ่อโหน่งได้ ซึ่งท่านกล่าวว่า ท่านโหน่งนั้นแทนข้าได้ หลวงพ่อปานได้สืบต่อความรู้ต่างๆของหลวงพ่อโหน่งไว้ได้ทั้งหมด ในวาระที่หลวงพ่อโหน่งมรณภาพ หลวงพ่อปานท่านได้บอกว่าหลวงพ่อโหน่ง อธิษฐานอยากจะทิ้งร่างไว้ แต่ทางคณะกรรมการวัดได้ทำการประชุมเพลิงท่านไปเสียก่อน ซึ่งน่า เสียดายอย่างยิ่ง นอกจากนั้นหลวงพ่อปานยังได้เรียนวิธีทำผงศักดิ์สิทธิ์กับกรรมฐานเพิ่มเติมกับหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอก หลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกได้ชื่อว่าเป็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งของเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และพระโอรสของท่านทั้งสองก็ได้บรรพชากับหลวงพ่อพริ้ง หลวงพ่อปานได้มาเรียนเพิ่มเติมกับหลวงพ่อพริ้งและได้นำผงศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพริ้ง มาบรรจุในองค์พระของท่านทุกๆองค์ ทั้งนี้ ท่านยังเรียนวิชาสร้างพระเครื่องดินจากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระเครื่องและเป่ายันกรอบเพชรจากอาจารย์แจงสวรรคโลก ได้รับพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มาจากครูพึ่ง หลังจากนั้น ท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดบางนมโค ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูวิหารกิจจานุการ กิจวัตรประจำของท่านก็คือหลังจากฉันภัตตาหารเพลท่านก็จะมาสงเคราะห์ชาวบ้านตลอดทั้งวัน ทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้ รวมถึงผู้ที่ถูกกระทำด้วยคุณไสย หลวงพ่อปานโสนันโทได้ละสังขารไปในวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 รวมสิริอายุได้ 63 ปี 42 พรรษา พระเครื่องหลวงพ่อปาน ถึงแม้หลวงพ่อปานท่านไม่ได้ระบุไว้ว่าพระเครื่องของท่านแต่ละพิมพ์มีพุทธคุณเป็นอย่างไร แต่ในวงการพระเครื่องนั้น มีสำนวนที่กล่าวขวัญเกี่ยวกับ พุทธคุณพระเครื่องของหลวงพ่อปานว่า นกทำนา ไก่หากิน เม่นเดินป่า ปลาค้าขาย ครุฑอำนาจ หนุมานรับราชการ นกทำนาหมายถึง พระเครื่องพิมพ์ทรงนกของหลวงพ่อปาน ดีในทางอำนวยความสำเร็จด้านการเกษตร ทำไร่ทำนา เป็นพิมพ์ ถูกโฉลกกับผู้มีอาชีพเกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชพันธุ์ เสริมความสำเร็จให้ผู้มีอาชีพด้านการสื่อสาร นักพูด นักแสดง นักกฎหมาย นักการทูต และพ่อค้าที่จำเป็นต้องเดินทางค้าขายอยู่เป็นนิจ ไก่หากินหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงไก่ พุทธคุณนำไปในทางเมตตามีลาภผล อำนวยความสำเร็จในการประกอบสัมมาชีพ ที่ต้องติดต่อกับผู้คนอยู่เสมอ มีดีทางการทำมาค้าขายและเมตตามหานิยม เม่นเดินป่าหมายถึงพระเครื่องทรงเม่น พุทธคุณดีในทางคุ้มครองป้องกันภัยจากสัตว์ร้าย และอาถรรพ์ของป่า เป็นพิมพ์ที่เหมาะกับผู้มีอาชีพ ซึ่งคลุกคลีอยู่กับป่าดงพงไพร ทำเกษตรกรรมทำสวนทำนาหรือนักค้าที่ดิน ปลาค้าขาย หมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงปลา มีพุทธคุณทางค้าขายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ค้าขายทางน้ำ ครุฑอำนาจ หมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงครุฑ พุทธคุณดีในทางมหาอำนาจราชศักดิ์ เหมาะสำหรับราชการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และนักบริหารระดับสูง หนุมานรับราชการหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงหนุมาน พุทธคุณในทางอำนวยความสำเร็จ ได้แก่ผู้มีอาชีพในทางราชการ ทางด้านการปกครอง แคล้วคลาดคงกระพัน เหมาะกับข้าราชการตำรวจทหาร ตลอดจนถึงผู้มีอาชีพรับจ้างต่างๆทั่วไป